นี่ทุกคนไม่เห็นเลยเหรอเนี่ยว่าตัวพี่นี่มีอะไรใหม่
อืมทรงผมใหม่เหรอคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ ต้องใช่แน่ๆเลย เสื้อชุดใหม่
โอ๊ย ไม่ใช่
แหมทุกคนก็ไปแกล้งพี่ยุพาเขาอยู่ได้ มือถือใหม่ใช่ไหมล่ะคะพี่
ใช่แล้วจ้ะเพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดในสามโลก อุ๊ยโทรศัพท์เข้าไหนลองเปิด speakerphone สิจะเสียงดังไหม ฮัลโหล
ฮัลโหล พี่เป็นไข้เหรอครับ ผมเป็นห่วงนะ
หืม เป็นไข้เหรอเนี่ย ไม่นี่
เชื่อผมด้วยครับพี่ พี่เป็นไข้ ไข้ที่ชน คนที่ใช่ครับ พี่เป็นแฟนผมเถอะนะครับ ผมจะไม่ทำให้พี่เสียใจเลยครับ
อะไรกันนะมาขอเป็นแฟนพี่เนี่ยนะ
พี่ครับ อย่าลืมโอนค่าหน่วยกิตให้ผมด้วยนะครับ
อ๋อจ้าจ้าเก้าพันใช่ไหมเดี๋ยวพี่โอนให้เดี๋ยวนี้เลยจุ๊บจุ๊บ
โอ้ยแบบนี้ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วไหมคะคุณพี่
เปลี่ยนชื่อก็ได้เรียกฉันว่าเจโอนเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแอปโอนผ่านมือถือได้สบายกดกดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนี่ไงสะดวกรวดเร็วมาก จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ตั้งใจจะเอามือถือเนี่ยมาช่วยในการทำงานนะเพราะพวกเราอะต้องปรับตัวให้ทันกับการทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐในยุครัฐบาล Digital นี้นะจ๊ะ
พี่ยุพาพูดได้สวยมากค่ะ ถามหน่อยสิคะพี่ กระบวนการทำมาภิบาลข้อมูลเนี่ยเขาต้องทำกันยังไงเหรอคะ
ข้อมูลข้อมูลเยอะแยะก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สิจ๊ะแต่ว่า ต้องทำยังไง พี่ก็ยังไม่แม่นเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นให้ผมเป็นผู้เฉลยเลยนะครับ กระบวนการธรรมาภิบาลข้อมูลประกอบไปด้วยการวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ วัดผลและรายงาน และปรับปรุงอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับการวางแผนเริ่มตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์และประเด็นปัญหาเพื่อให้กำหนดขอบเขต ระยะเวลาการดำเนินการ บุคคลที่เกี่ยวข้อง และต้นทุนที่ใช้ในการดำเนินงาน จากนั้นให้นำแผนงานหรือนโยบายที่กำหนดไปประกาศใช้ครับ ต่อมาการปฏิบัติคือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูล ต้องดำเนินการให้มีความสอดคล้องกับนโยบายข้อมูลที่กำหนดไว้ พร้อมกับรายงานความก้าวหน้า และประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานด้วยครับ การตรวจสอบวัดผลและรายงานนั้น บริกรข้อมูลจะต้องตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนและนโยบายที่กำหนดไว้ รวมทั้งทำการวัดผลด้านคุณภาพข้อมูล และรายงานให้คณะกรรมการธรรมาภิบาลข้อมูล รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบผลการดำเนินงานและปัญหาที่พบครับ จากนั้นต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยรวบรวมผลการตรวจสอบและความต้องการของผู้บริหารและผู้มีส่วนได้เสีย ตรวจสอบสภาพแวดล้อมกฎหมาย และวัตถุประสงค์ของหน่วยงานที่เปลี่ยนแปลง ตลอดจนปรับปรุงข้อมูลให้เข้ากับความต้องการ และวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปด้วยครับ กระบวนการธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐที่ดี จะช่วยให้ข้อมูลของหน่วยงานมีคุณภาพ สามารถแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงข้อมูลกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ DGA Contact Center หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ผลิตโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน